ฟาร์มแพะ
มึงกินได้ปะเนี่ย ไอ้ผู้ใหญ่มันกินปะ
ผู้ใหญ่กินดิผู้ใหญ่ก็ชอบ
ตัวนี้มันเหมือนมันอยากกินแต่มันไม่ได้กินไอ้กุน
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเสื้อฟ้ากา
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราแก๊งก้านมะยมวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านที่ไหนลูก
ปิ่มเขาค่ะ
ปิ่นฟ้าฟาร์ม มัน บรรยากาศสวยมากค่ะ
อยู่ข้างล่างดิข้างบนมีปลาด้วย
ดูข้างล่างจะมีปลา มานั่งทานอาหารห้อยขากันค่ะเอาเมนูลูกสั่งเลยอยากกินอะไร
แม่ขอสั่งก่อน
อยากกินอะไรลูก
ข้าวมันไก่
<laughs>
เอ้ยว่าหนูกิน
มาแล้วนะครับ ทั้งอาหารปลาทั้งอาหารคนนะคะ นี่น้องไบร์ทกำลังให้อาหารปลาอยู่
ได้ไหม
<laughs>
จ้าวงใหญ่เลย
น้องชีซ่า พี่ไบร์ทให้อาหารปลาลูก โอ้เยอะมากเลย
ดีนะที่มัน
<laughs> ไหนเมนูก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ กับข้าวมันไก่ค่ะ
ขายไปกินได้ขนมปังอ่ะ
เด็กๆให้อาหารปลากันนะคะ
เอาไว้ ดูให้ไหมลูก
กินอะไร ปลา
กินดิปลาชอบอาหารปลา
ไม่
ไปเลยไป บรรยากาศนะคะ มีอาหารปลาขาย อันนี้จะเป็นปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่ เป็นปลากินเนื้อค่ะ มีของเล่นเด็ก แล้วก็มีสวนน้ำค่ะ ไก่แจ้ลูก อันนี้เป็ดเทศ ไปเข้าไปให้อาหารกระต่าย
แม่ไปด้วย
ไปสิไป น่ารักน่ารัก ป้อนอาหารกระต่ายนะจ๊ะ เออว่ะ
กินไม่เข้าเหรอ
กินไม่เข้าเหมือนกระต่ายอิ่มไม่ค่อยกินอะไรเลยลูก เฮ้ยไบร์ทกระต่ายวิ่งตามกระต่ายสีขาววิ่งตามหนูมา
โอ้ยหนู
นี่นะคะแล้วก็จะมีเป็ดว่ายน้ำ มันก็จะมีห่าน บรรยากาศน่ารักมากค่ะเหมาะกับการพาเด็กๆมาเที่ยวมาเล่น
ไปด้วย โดนปะ
<laughs> หลบแสงแดดอยู่ใต้นี้ ชอบค่ะ เป็นร้านอาหารที่น่านั่งมาก โอ้หญ้าสวยจังเลย เป็นบรรยากาศริมนานะคะ ก็จะมีแบบนั่งตรงซุ้ม กอไผ่ ชมริมนา นักท่องเที่ยวก็ไปถ่ายรูปคู่กับนากัน <laughs> ไหนไหนได้กินไหม ตัวไหนเป็ดตัวไหนห่าน
ตัวเหียนำเป็ด
<laughs> ตัวใหญ่ๆก็จะเป็นห่านลูก
ไม่กล้าเข้าไปวะ
ไม่ได้เข้าไปไม่ได้ครับ
นี่เหรอ
ระวังมันจิก
ไม่สีขาวด้วยเหรอ
สีขาวเป็ดเทศ แล้วก็มีห่านสีขาวด้วยลูก ไปดูตรงนู้นไปดูไก่กัน
แม่
ดูไก่กัน
ให้หาไก่วะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
นกแก้วลูกนกแก้ว นี่นกแก้วตูนเคยนกแก้วยัง โอ้ยตรงนี้ก็น่าถ่ายรูปนะจ๊ะ บ่อบัวเลย
ไง
สวยจริง
ว่าทำไมหนูพามา
ๆมา แพะแพะแบะแบะ
แพะ แบะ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 
พี่ตูนแล้วแพะแพะ
แบะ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 อ้าว
<laughs> นี่ตัวล่างตัวเล็กกับตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็ก
นี่ตัวเล็กเนี่ยโผล่หัวมาแล้ว
ไป หน้าเละหน้าเละ ตัวนี้มาแย่งกัน
โอ้ฟาร์มแพะ
มึงกินได้ปะเนี่ย ไอ้ผู้ใหญ่มันกินปะ
ผู้ใหญ่กินดิผู้ใหญ่ก็ชอบ
ตัวนี้มันเหมือนมันอยากกินมันไม่ได้กินไอ้กู นี้
<laughs>
มันมา
แย่งกัน
แป๊ะ
หนูกระโดดหนี เนี่ยน้องสารให้ไปเลย